กราบสวัสดีทุกท่าน มื้อนี้พามาก้อยเนื้อครับ ผักขี้ริ้ว ตับ เนื้อนี่ เนื้อสดๆครับเพิ่นเฮ็ดมาใหม่ๆนี่เบิ่งเบิ่งยังเต้นดุบๆๆๆๆอยู่เห็นบ่นี่นี่นี่
เนื้อนี่
<laughs> เนี่ยขี้เพี้ยบี เลือดครบชุดครับ
เลียด
จัดไปครับเนี่ย ก้อยเบิดเลยเนาะ
ก้อยเลย เปิดเลย
ก้อยเป็นก้อยตอนได้มื้อนี้นี่
ก้อยตอน
อืมบ่ได้ก้อยฟักนะ ก้อย
ก้อยตอนละ
ก้อยเป็นชิ้นจังซี่นะ
แม่น
เฮาหั่นบางๆเอา ยังแซ่บไหม เนี่ยเต็มปากเต็มคำไปเลย เนี่ยเนื้อเนื้องามอยู่มื้อนี้เนื้อเพิ่น เนื้อเพิ่นเนื้อสดมื้อนี้ ได้มาครึ่งโลครับ เนื้ออยู่นี่โลจักบาท
สามร้อย
โลสามร้อย
แม่น
นี่ก็ได้มาร้อยห้าสิบครับ
เครื่องโล
ถ้าแถวบ้านเฮาบ่ฮอดสามร้อยเนาะ
สองแปด
สองสองแปดอยู่บ้านเฮา นี่ผ้าขี้ริ้ว
เอาอีกบ่พ่อว่าผ้าขี้ริ้วน่ะ
อืม
เอาอีกอยู่บ่
พอแล้วซำนี่แต่ผ้าขี้ริ้วอยู่เฮือนบ่เอา
คิดว่าบ่พอ
นี่โอ้กรอบดีแต่ผ้าขี้ริ้วนะ
ก้อยแซ่บๆเด้อ
โอ้จัดไป เดี๋ยวนี้ถ้วยบุละมื้อนี้
อืม
ไปซิมมึง
อืม
อ
กรอบกึดกึดืกึดกึดเลย
ม กรอบ ผักขี้ริ้วมันก็กรอบ คันแท่หน้าเพิ่นบ่ให้เว้ย
แบบ ขึ้นมาใหม่ๆเลยล่ะ แม่นมีอย่างหนึ่งที่บ่ได้
พวกคันแท่หน้าพวกดอกจอกนะ
อืมเพิ่นบ่ให้
บ่ได้
บางร้านก็ได้เดะ
เพิ่นจัดให้ครบเลยไง
แม่น แต่ร้านนี้บ่รู้คือกัน
นี่บ่ได้บอกเพิ่นว่า แบบจัดเอาเครื่องในร่วมทุกอย่างสินะ อ่ะเดี๋ยวไป ตอนปรุงครับผม มาปรุงครับไปเนี่ย มักเผ็ดปะ
มักอยู่
จากสองช้อนเนาะ
แม่น
เนื้อนี่เขาแซ่ไว้แล้ว มีพริกป่น ผงชูรส ผงนัวแล้วก็ ข้าวคั่ว ดีเนี่ย เนี่ยมันในผล ใส่เบิดไปเลย ขมตายเบาเรื่อง สุดท้าย หอม ผักชีใส่ลงไป มีหยังใส่ลงไปให้เบิด เอาบาด
หอม
หอมปะ
หอมแล้ว
เหมือนจะบ่พอว่ะพริกป่น
ใส่อีกก็ได้
อ่ะ มันจะไม่เผ็ดนะ
แต่ก็พริกป่นตัวนี้ก็เผ็ดอยู่นะ
อืม
น้ำปลาใส่แล้วป่ะ
เอาขวอีกจักหน่อย
เอา
น้ำปลา
อืมน้ำลายแตกแล้ว
อืม
โอ้โห
ไปแบ่งขัวไปเนี่ย สุกน้ำสุกน้ำดิบน้ำครับ มีคนลาบคนก่อยง่ายๆ มีบักหลายเลยนี่ เดี๋ยวซิม
อ่ะซิม
ขออนุญาต อืม
แซ่บ
ซิมมึงของ
เดี๋ยว ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะ คำนี้ อืม
จืด
อ่ะ
จืดไปหน่อยนึงแล้วก็บขม เอาดีขวดมาใส่ เพิ่มดีขวดก่อน
แซ่บ
น้ำปลาอีกจักหน่อยครับ ครับเอาดีขมมาใส่จักหน่อยจบเลยครับเนี่ย แซ่บบักคัก เนาะมากินข้าวแลงนำกันครับผม คักคักคัก
สวัสดีจ้า มากินข้าวแลงนำกันจ้า
สวัสดีครับ มา แซ่บๆน้ำกัน คำแรกใส่นี่ก่อนเลยมา คำโตๆครับ
แบบ
เยี่ยม เบิดเท่านั้น เหรอ
สุดยอด
อืมต่อไปมาลองแบบซุกครับอันนี้ครัวครับ อือหือ สองถาดเลย ผู้ใดมักอันใดก็กินอันนั้นแหละ จัดได้ทั้งสองอย่างครับ อือหือ
แล้วแล้วอือหือก็ตามมา
แบบครัวนี่แซ่บ
มันสิหอม
อืม
หอม ใส่น้ำมันน้อยๆ
แซ่บ
ไม่ใส่ซ้อนหรอก ใส่มือดีกว่า
จอดไปครับเบิ่งงานอยู่ สารคาม บ่ได้มากินน้ำมันเนี่ย เดี๋ยวจะกินเผื่อนะไอ้เพื่อน ครับ
มามาแล้วจอดแซ่บ วันนี้เธอไปดูงานไกล
ตับ ตับคำโตโต อืม
ตามเร็วพริกเลย
กัดเลย
มางอกัน อืม ทำยังไง อือหือ อืม เดี๋ยวพริกเผา มันกับฉุนเลย
หวาน
กรอบหวาน เข้ากับบรรยากาศเย็นๆ
แต่ว่าตัวขั่วมันจะขมกว่าป่ะ
ขม
เนาะ แปลกเนาะ
ขมอยู่ แต่โตกินบกขวเนี่ยมันบกขม
อืมขนาดปรุงพร้อมกัน จะเอาไปขั่วมันจะขมกว่า
อืม อืม บอกพริกมันเหมือนเนี่ย ตำน้ำพริก อือหือ
ขั่วก็แซ่บ
มันสิหอมขั่วแล้ว
ผักก็มีเป็นถาด
จังแซ่บ อืม บอกพี่ด้วยมันบอกทัว จวดจานเลย พริกอยู่
พริกตัวกินพริกหน่วยไหม โอ้
อืม
ลมหนาว
หอดบ้านแล้ว ลมหนาวนี่ คิดถึงคนอยู่บ้าน มาเด้อกินก้อย
เอาละอะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม กับเมนูก้อยงัวครับ มี ก้อยดิบ ก้อยสุก ผักหลายๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบายพรคลิปหน้าจ้า ขอตัวกินก่อน